สุขศศิศ EP นี้นะครับเราไม่มีอะไรมากครับเรามาเชียงใหม่นะครับเราก็อยู่ที่อัมพายกอล์ฟรีสอร์ทที่เชียงใหม่นะครับเราก็มากับทีมชลบุรีมาพักที่นี่เพื่อที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลนะครับเรา EP นี้สั้นๆง่ายๆครับเราเอากล้องมาเองเราถ่ายเองตัดเองใช้โวกนี่แหละเดี๋ยวเราจะมาดูแค่ว่าที่เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างแล้วความสวยงามของที่นี่เป็นยังไงเหมาะกับทีมฟุตบอลที่มาเก็บตัวรายละเอียด EP นี้สั้นๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราอยู่ที่อัมพายกอล์ฟรีสอร์ทเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถกอล์ฟเรากำลังจะไปที่ สนามฝึกซ้อมนะครับ ที่มีสนามฟุตบอลมาขนาดมาตรฐาน 4 สนาม เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศสนามกัน นี่ครับหมอก่อยครับโชเฟอร์ของเรา ระหว่างทางก็จะมีสนามไดกอล์ฟนะครับ เร็วๆหน่อยพี่ เร็วๆหน่อยพี่โอ้โหไม่วัยรุ่นเลย มาถึงแล้วนะครับจุดนี้นะครับจะอยู่ในโซน C ครับจะมี3สนามนะครับ ประกอบด้วยสนามขนาดมาตรฐานนะครับ3สนาม บรรยากาศดีมากครับเหมาะกับการมาเก็บตัว เราอยู่ที่สนามที่ 4 นะครับ เดี๋ยวจากจุดนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมความงามของสนามกอล์ฟกันดีกว่าครับ ไปดูว่าภายในรีสอร์ทแห่งนี้จะมีสนามกอล์ฟทั้งหมดกี่หลุม นี่นะครับสนามไดกอล์ฟ เขาบอกขนาดมาตรฐาน แต่เราไม่ใช่นักกอล์ฟเลยไม่รู้ข้อมูลว่ามันมาตรฐานยังไงคำว่ามาตรฐานของสนามไดกอล์ฟ <laughs> เหมือนจะหลงทางในสนามกอล์ฟมันใหญ่มากจริงๆครับ เรากำลังจะหาทางออกกันอยู่ตอนนี้ สวยงามมากครับ27 หลุมที่เขาบอกว่ามีถึง27 หลุมก็บรรยากาศริมท่ามกลางหุบเขาครับโอ้โหนี่ถ้าไม่มีแดดนี่ บรรยากาศเหมาะมากครับ โอ้โหสวยงามจริงครับ นี่ นะเรามองไปไกลๆตรงนั้นก็คือตัวอาคารที่พักของเรานะครับ ภายในอาคารที่พักเนี่ยเขาที่นี่ครบเครื่องนะเรียกว่าคล้ายๆเป็น sport complex ได้เลยนะครับมีทั้งสนามมวยเวทีมวยใช่ไหมแล้วก็มีสระว่ายน้ำโต๊ะสนุกซาวน่าจากุชี่ ฟิตเนสเขาบอกใหญ่มากเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวอาคารแล้วไปดูห้องฟิตเนสดูภายในตัวอาคารกันนะครับมีครบเครื่องมีคอร์ตแบดด้วยมีโต๊ะปิงปองโอ้เรียกว่าแบบคล้ายๆเป็น sport complex ที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับสนามไดกอล์ฟที่บอกว่าขนาดมาตรฐาน นู่นน่ะถ้ามองไปไกลมันเหมือนแบบ250 เมตรอะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวอาคารที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านซ้ายมือก่อนโต๊ะปิงปองครับ นี่เวทีมวย คือถ้าเกิด ลูกค้ามานี่คือชกกันเองได้เลยนะครับเนี่ย ครับแล้วก็นี่สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำใหญ่มากแล้วก็มีจากุชี่ด้วยนะครับนี่ข้างหน้าผมข้างหน้าเล็กๆนี่คือจากุชี่ นี่มีสปาด้วยครับ Heritage Spa นี่ fitness center จริงๆด้วยเราเข้าไปดูห้องฟิตเนสกัน ว้าว นี่ครับห้องฟิตเนสใหญ่มาก ใหญ่โตมากครับห้องฟิตเนส เขาบอกรองรับคนมาออกกำลังกายได้มากกว่า50คนนะครับ ฟิตเนสแห่งนี้ นี่นะครับอีกหนึ่งห้อง เขาบอกว่าห้องนี้มันมีความหมายมีความสำคัญ Meeting Room ห้องประชุมนะครับเขาแนะนำให้ผมมาถ่ายในห้องนี้นี่คือห้องประชุมแห่งนี้เนี่ยจะประกอบ จะมีภาพเสื้อของทีมต่างๆที่เคยมาเก็บตัวที่นี่นะครับแล้วก็ทีมต่างๆที่มาเก็บตัวที่นี่เนี่ยทำการเก็บตัวฝึกซ้อมที่นี่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าอะไรมอบเสื้อพร้อมกับลายเซ็นนักเตะทั้งทีม มอบให้เป็นที่ระลึก นะครับ โอ้มีหลายทีมนะเนี่ยที่มองด้วยสายตา ทีมชาติไทย สุพรรณทู เชียงรายเมืองทองปตท.ชัยนาทอุ้ยเยอะแยะเลย BG โอ้หลายทีมเยอะแยะเลยครับ ญี่ปุ่นเกาหลีจีนนะครับนี่ก็มาเก็บตัวกันที่นี่ นี่ครับเราอยู่ในลิฟต์เราจะกำลังขึ้นไปห้องพัก ตัวอาคารที่นี่มี6ชั้นนะครับ แต่ผมชอบตรงกลางมากเลยนะดูดิโอ้โหมีบ่อปลาคาร์ฟด้วย แรป เรากำลังจะเข้าห้องพักกัน นะครับ โอ้โห หาเบอร์ห้องอยู่ครับหาเบอร์ห้องอยู่นี่เจอแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศห้องพักกัน นี่ครับบรรยากาศห้องพักนะครับ โอ้โห นี่ครับบรรยากาศจาก ระเบียงห้องพักนะครับโอ้โหสวยงามทีเดียวนะครับ เห็นสนามกอล์ฟที่เราขับรถไปมาเมื่อกี้นะครับ ใหญ่มาก บรรยากาศสวยงามมากครับ ครับผมแล้วข้างผมก็คือพี่ปานนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปานก็เป็นผู้บริหารของที่นี่นะครับพี่ปานครับพูดถึงที่มาที่ไปหน่อยครับจุดเริ่มต้นของที่แห่งนี้เป็นไงบ้างครับ
เราเริ่มพัฒนาจากการที่อยากจะทำสนามฟุตบอลนะครับเมื่อประมาณปี 2008-2009 นะครับตอนนั้นไทยลีกก็เริ่มบูมแต่เราเริ่มทำสนามฟุตบอลคู่กับสนามกอล์ฟเราผ่านความลำบากพอสมควรกว่าจะเป็นวันนี้เราใช้เวลาเปล่าๆไป3ปี
ครับ ครับ
กับการที่เราจะต้องให้ญี่ปุ่นยอมรับ
ฮะ
ว่าเราคือมาตรฐานเจลีกเราเคยไปญี่ปุ่นเพื่อไปเจรจาเขาก็ไม่ให้เราเจรจา
ฮะ
ผมต้องแอบไปสนามนะยกอย่างเช่นสนามอายุโนโมโตะนะสนามโตโยต้าสเตเดียมเพื่อจะลองดูว่าความสูงของหญ้าเป็นยังไงเพราะเราเริ่มศึกษาดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามีความชำนาญคือเรารู้ว่าสเปคของฟุตบอลแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม ฮะ
เราปรับสนามยังไงให้มันเหมือนกัน
อืม
อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราแอบขโมยเหรียญเยนนะครับไปแอบวางแล้วมาวัดดูว่าความยาวเท่าไหร่เราจะจนเจอคำตอบแล้วก็มาปรับสนามเราเองปีที่4ครับนาโกย่าแกรมปัสเริ่มเข้ามาใช้บริการเราตั้งแต่นั้นคำว่าอภัยฟุตบอลแคมป์เทรนนิ่งก็เป็นที่รู้จัก
อืม อืม ผ่านระยะเวลาตั้งแต่ปี 2008 2009 ที่ว่าเราลองผิดลองถูกมาในช่วง 3-4 ปีแรกทุกวันเนี้ยกระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับมีทีมหลายๆทีมที่มาไหมหรือมีคนจำนวนมากน้อยขนาดไหนที่เกี่ยวกับ วงการฟุตบอลครับ
โอเค ประเด็นแรกก่อนครับประเด็นแรกคือเราสามารถจะขยายตัว ไปมีแคมป์ที่กรุงเทพ
ฮะ
ตอนนี้เรามีอัมพายฟุตบอล camp training 2ที่ละ1เชียงใหม่และ2กรุงเทพ
ครับ
นะครับกรุงเทพอยู่ตรงนวมินทร์ <coughs> ที่กรุงเทพตัวนี้เราใช้มาตรฐานเดียวกันนะเรากลายเป็นสนามซ้อมของ
ฮะ
AFC ทั้งหมด
อืม
อย่างฟุตบอล ACL ที่จัดเข้ามานะฮะในสายราชบุรีกับสาย
อ่าฮะ อ่าฮะ
BG เราเป็นคนดูแลแล้ววันนี้เรากล้าเคลมได้ว่าเราคือมาตรฐานเอเชียที่เกิดขึ้นนะภายใต้การรับรองของ
ก็ ครับ ฮะ
AFC
ฮะ
นะครับงั้นประเด็นต่อมาคือเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้ว จากเดิมที่เรียนให้บอลทราบ เรามีลีกจาก J ลีก
ครับ
นะครับเราขยายไป K ลีก
อ่าฮะ
นะครับตอนนี้เรามีมาเลเซียลีก
อ
อินเดียลีกืฮ่องกงลีก
ม ก็คือโอ้โหก็คือถ้า
ไชน่าซูเปอร์ลีก 6ลีกแล้วเรามีเพิ่มทีมชาตินะครับ
ครับ
เรามีทีมชาติอินโดนีเซีย
ฮะ
ทีมชาติสิงคโปร์
ครับ
นะฮะตอนนี้ที่มาใช้ที่เราแล้ว
ฮะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังมีดีลกับทีมชาติหญิงสิงคโปร์
ครับ
ชุดเอเชียนคัพอยู่
อื
นะครับที่เข้ามาอยู่นะครับ
มาสุดท้ายเลยครับอยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่มีทีมฟุตบอลหรือสนใจที่จะมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่นี่ต้องติดต่อใครอะไรยังไงบ้างครับ
ก็จริงถ้าเกิดจะมาที่นี่นะครับที่นี่มาเราก็มีที่อยู่ให้การติดต่อให้อยู่แล้วนะแต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เราอยากให้ทุกคนมองที่การพัฒนาจากตัวสนามก่อน
อ่าฮะ
นะครับถ้าสนามดีเรียบนั่นแสดงว่าการพัฒนาของทีมของเยาวชนที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
เราควรจะให้ความสำคัญตรงนี้ก่อนแต่บางครั้งเราให้ความสำคัญด้าน infrastructure อย่างอื่นเยอะไป
ครับ
ใช้เม็ดเงินเหมือนกันแต่ประโยชน์ที่ได้มันแตกต่างกันเพราะอย่าลืมว่าฟุตบอลเล่นบนพื้นเยอะ
อ่าฮะ อื ม ครับ
ถูกไหมครับตัวอัฒจันทร์ตัวที่นั่ง
ฮะ
ยังจำเป็นน้อยกว่าพื้นที่เราเล่นอยู่นะฮะผมอยากให้ทุกทีมเนี่ยกลับมาให้ความสำคัญด้านนี้แต่แน่นอนเรื่องงบประมาณในการลงทุนมันก็มีความแตกต่างกัน
อืม ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่างบน้อยแล้วจะทำสนามให้ดีไม่ได้ใช่ครับใช่นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ไม่ได้ อืม โอเคครับขอบคุณพี่ปานมากครับก็อยากจะบอกว่าใครที่ดูอยู่ครับ มาที่นี่แล้วลองมาคุยกับพี่ปานดูผมว่าจะได้เก็บความรู้ไม่มากก็น้อยหรอกครับขนาดตัวผมเองอ่ะพี่ปานผมยังได้เก็บความรู้เลยนะว่าจริงๆเราควรจะให้ความสำคัญสำหรับผืนหญ้าด้วย โอเคครับขอบคุณครับพี่ปาน นี่ครับ <coughs> ออกมานั่งเล่นอยู่ริมระเบียงนอกห้องนะครับ ก็ ถ่ายกล้องหน้ามันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นอะไร นี่ถ่ายกล้องหลังดีกว่า กระจกห้องมันสะท้อน ครับบรรยากาศสวยงามครับบรรยากาศสวยงาม อย่างนี้ก็ต้องมีขวดเขียวเพื่อนที่รู้ใจอยู่เคียงข้าง นะครับก็ สุขศศิ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอาเก็บบรรยากาศที่อาร์มพายเชียงใหม่นะครับ สนามกอล์ฟแล้วก็มีฟุตบอล center ด้วยนะครับเราก็พามาให้เห็นบรรยากาศต่างๆ ใครอยากมาตีกอล์ฟอยู่เชียงใหม่ก็มาได้นะครับ หรือใครจะทีมฟุตบอลทีมไหนจะมาเก็บตัวพักที่นี่ก็ครบเครื่องครับ ทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องสนามฝึกซ้อมต่างๆนะครับ ก็ โอ้เหมาะสมครับชลบุรีถ้ามีโอกาสผมรับรองได้มาเก็บตัวที่นี่แน่นอนนะครับ บรรยากาศดีแล้วก็เงียบสงบทำให้นักฟุตบอลมีสมาธิด้วยนะครับ ก็อาจจะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ EP นี้ผมตัดเองถ่ายเองทุกอย่างนะครับ มันอาจจะดูแบบภาพไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เป็นครั้งแรกที่ใช้กล้องที่เขาเรียกถ่ายแบบ vlog อะไรนะครับ ก็เลยลองดูยืมเบนซ์มีเดียสโมสรชลบุรีนะครับ ลองยืมน้องมาดู ลองยืมถ่ายดู อาจจะสั้นๆ นิดนึง EP นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สุดท้ายครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราเหมือนเดิมนะครับ H3 Sport ผลิตภัณฑ์กีฬา H3 นะครับ สนใจสั่งซื้อก็เข้าไปที่ Line ID แอดไปที่ H3 Sport นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวลาวันทางสปอร์ตนะครับ รถสไลด์ 24 ชั่วโมง บริการรถสไลด์ทั่วไทยนะครับ รถสไลด์ชลบุรี รถสไลด์พัทยา เหมือนเดิมครับ คลิปนี้มีเสื้อสุขศศิแจก 5 รางวัลเหมือนเดิม 5 ตัวนะครับ 5 คอมเมนต์ 5 คนที่โพสต์แชร์ในคลิปนี้แล้วก็มาแปะไว้ในเพจของเรานะครับใน EP นี้นะครับเราก็จะคัดเลือกผู้โชคดี 5 คนที่ได้รับเสื้อไปนะครับ ก็สุดท้ายครับ ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของเรา ชื่อช่องสุขศศิแล้วก็ทางเพจ ชื่อเพจเข้าไปในที่ Facebook นะครับเพจชื่อเพจสุขศศินะครับ EP นี้เราบ๊ายบายกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ไหนกัน เราก็มาพบกันใหม่ครับ สุดท้ายชน